มิจฉาชีพปัจจุบันนี้มาหลากหลายรูปแบบนะคะ หนุ่มคนหนึ่งเขาโพสต์ขายรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อน ปรากฏว่ามีลูกค้าสนใจ ติดต่อขอสั่งซื้อแล้วก็นัดดูรถกันนะคะ แล้วเขาจ่ายด้วยแบงค์ปลอมค่ะ นี่คือมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนนะคะยี่ห้อ Honda Dash สีดำเป็นดำม่วง ก็นำมาโพสต์ขายโดยคุณนิรุตพวงมาลัยทอง ก็โพสต์ไปว่าจะขายเนี่ย 8,000 บาท ช่วงเย็นค่ะ คนร้ายก็โทรศัพท์เข้ามาบอกว่า ขอซื้อหน่อย ตกลงราคากันสุดท้ายอยู่ที่ 7,500 บาท ก็มีการนัดรับดูรถ แล้วก็นัดส่งมอบเงินกันที่ฉะเชิงเทรานะคะ ตัวเขาก็นำรถไปให้คนร้ายดู คนร้ายก็ขึ้นไป ขี่แล้วก็สตาร์ทเครื่องค่ะ แล้วก็ตกลงซื้อจังหวะนั่นเองค่ะ เขามีสายโทรศัพท์อีกสายหนึ่งเข้ามาเป็นลูกค้าอีกคนหนึ่งที่สนใจมอเตอร์ไซคันนี้ จังหวะนั้นเองคนร้ายค่ะ หยิบแบงค์พันมานับ 7 ใบ แล้วก็แบงค์501 ใบแล้วก็ยื่นให้
ครับ
7,500 เป็นจังหวะที่เขายังชุลมุนกับอีกสายหนึ่งด้วย เขาเองก็รับมาโดยที่ไม่ทันสังเกตว่าเป็นแบงค์จริงหรือแบงค์ปลอม ทีนี้พอรับมาแล้วยังไม่รู้นะคะ ไปรู้ตัวก็คือเขาต้องเอาเงินไปจ่ายค่าอะไหล่โทรศัพท์ พอจะเอาเงินไปจ่ายเนี่ยแหละ ถึงรู้ว่าเป็นแบงค์ปลอม อยากให้ตำรวจจับกุมตัวคนร้ายให้ได้นะคะ เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์ที่โพสต์ขายเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ของเพื่อน เขาก็ต้องหาเงินมาซื้อมอเตอร์ไซค์คืนเพื่อน แล้วตัวเขาสั่งอะไหล่โทรศัพท์ไว้ไม่มีเงินไปจ่าย เสียหายนะคะ แจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.เมืองฉะเชิงเทราค่ะ
ครับ